สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด รัฐบาลย้ำท่องเที่ยวไทยฟื้น ยอดจองเที่ยวบินพุ่ง ต่างชาติหลั่งไหล 10 ล้านคน โฆษกรัฐบาลเผย นายกมั่นใจการท่องเที่ยวไทยฟื้นตัว ยอดที่นั่งโดยสารเข้าไทยช่วงฤดูหนาวเกิน 50% จากช่วงโควิด -19 และเพิ่มขึ้น 74.2% จากช่วงฤดูร้อน มั่นใจนักท่องเที่ยวต่างชาติ ปี 2565 เป็นไปตามตัวเลขที่วางไว้ 10 ล้านคน นายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ภาคการท่องเที่ยวของไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการคาดการณ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เชื่อว่าปริมาณที่นั่งโดยสารในช่วงตารางบินฤดูหนาว 2565 จะฟื้นตัวเกินร้อยละ 50% เมื่อเทียบกับตารางบินฤดูหนาวปี 2562/63 ก่อนช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รับทราบข้อมูลดังกล่าว และยินดีที่ประเทศไทยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่ยอดเยี่ยมยอดนิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติ อย่างต่อเนื่องตลอดจนเป็นสัญญาณบวก สะท้อนการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วของภาคการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของไทย โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า จากข้อมูลททท.ระบุว่า ปริมาณที่นั่งโดยสารเครื่องบินที่เดินทางจากต่างประเทศมายังประเทศไทยในช่วงฤดูหนาว ซึ่งเป็นช่วงฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยวสุดท้ายของปีนี้ มีจำนวน 573,538 ที่นั่งต่อสัปดาห์ เพิ่มขึ้นร้อยละ 74.2 เมื่อเทียบกับช่วงตารางบินช่วงฤดูร้อน ซึ่งมีจำนวน 329,288 ที่นั่งต่อสัปดาห์ โดยปริมาณที่นั่งส่วนใหญ่มาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 211,744 ที่นั่งต่อสัปดาห์ เพิ่มขึ้นร้อยละ 60.9 รองลงมาคือเอเชียตะวันออก 175,588 ที่นั่งต่อสัปดาห์ เพิ่มขึ้นร้อยละ 153.7 นอกจากนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 30 กันยายน 2565 ประเทศไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติสะสมกว่า 6 ล้านคน และคาดการณ์ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมายังประเทศไทยตลอดปี 2565 จะสามารถเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้คือ 10 ล้านคน นายกรัฐมนตรีมั่นใจว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนได้บูรณาการการดำเนินการร่วมกันในการจัดกิจกรรมแคมเปญและโครงการที่สอดคล้องกับความต้องการของนักท่องเที่ยวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยในทุกรูปแบบอย่างต่อเนื่อง และการดำเนินการเพิ่มเที่ยวบินเข้าไทยนั้นให้เพียงพอต่อความต้องการของนักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันของทุกหน่วยงานนี้ ทำให้ไทยได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวทำให้ในช่วงไฮซีซั่นของปีนี้ไทยจะเป็นประเทศที่มีการเดินทางมาท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวทุกภูมิภาคทั่วโลกนายอนุชากล่าวซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความชื่นชมยินดีนะครับจากทุกๆภาคส่วนนะครับที่ไทยนั้นจะก้าวหน้าและมีการฟื้นตัวจากการท่องเที่ยวนะครับหลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมาหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ
ความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook เชียร์ลุง2ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับชาวต่างชาติ 18 คนพร้อมใจกันใส่เสื้อยืด I Love Thailand ที่สิงคโปร์และกำลังจะเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย เจ้าของเพจ Facebook Umesh Pandy เล่าว่าเขาถ่ายภาพชุดนี้บนรถไฟฟ้าใต้ดินที่สิงคโปร์เป็นนักท่องเที่ยวชาวตะวันตก 18 คน มากันเป็นครอบครัวใหญ่ทุกคนใส่เสื้อยืดสีเขียวพิมพ์คำว่า I love Thailand พวกเขาบอกว่ามาจากโปแลนด์กำลังจะเดินทางไปประเทศไทยเพราะประทับใจเมืองไทยหลายๆอย่างสถานที่ท่องเที่ยวอาหารศิลปะวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์และที่สำคัญคือนิสัยคนไทยพวกเขารู้สึกอบอุ่นใจในบรรยากาศของคนไทย เป็นมิตรจึงเต็มใจพร้อมใจกันใส่เสื้อยืดอวดให้เห็นเมืองไทยสวยงามมีเสน่ห์เฉพาะตัวและน่าอยู่ที่สุดในสายตาของชาวต่างชาติครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นดังนี้ครับช่วงนี้ทางยุโรปปิดเทอมค่ะฝรั่งทางยุโรปเข้าไทยเยอะโดยเฉพาะเบลเยียมค่ะ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่ายินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนขอให้สนุกสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยทุกท่านนะคะ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่ายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านพร้อมทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีกันนะครับ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่า ทุกๆคนก็ช่วยกันดูแลพวกเขาให้ดีด้วยนะให้สมกับที่เขาตั้งใจมาเที่ยวบ้านเราคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าต่างชาติชอบเมืองไทยผิดกับคนไทยบางคน พวกบอกเมืองไทยล้าสมัยไดโนเสาร์เต่าล้านปีเนาะยินดีด้วยต้อนรับทุกเมืองค่ะ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าบางคนอยากย้ายประเทศพอรัฐบาลจะให้ต่างชาติเข้ามาอยู่ประเทศไทยบ้างโดยมีข้อแม้108,009มันบอกประยุทธ์ขายชาติและที่มันจะไปอยู่ประเทศอื่นนายกประเทศเขาน่ะไม่ขายชาติหรือ คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่ายินดีต้อนรับค่ะจะขอบคุณยิ่งนักถ้าช่วยสื่อสารให้ชาวโลกได้รู้และเข้าใจว่าเมืองไทยมีวัฒนธรรมและอื่นๆอีกมากมายมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีมนต์เสน่ห์คือมิตรภาพความอบอุ่นคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนบางกลุ่มวงเล็บน้อยบอกอยู่เมืองไทยแล้วไม่มีความสุขโดนรังแกแต่ทำไมต่างชาติถึงรักประเทศไทยมากๆดีใจที่ต่างชาติรักเมืองไทยของเราภูมิใจในความเป็นประชากรของประเทศไทยและยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความชื่นชมยินดีนะครับที่ชาวต่างชาตินั้นชอบและรักประเทศไทยนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ
ความคืบหน้าล่าสุดคมนาคมเปิดสถิตินักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยพุ่ง 157% ศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยถึงภาพรวมปริมาณการเดินทางของผู้โดยสารในระบบขนส่งสาธารณะระหว่างประเทศในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยระบุว่าภาพรวมเดือนตุลาคม 2565 มีปริมาณผู้โดยสารทั้งเข้าและออกประเทศในทุกมิติการขนส่งรวม 3,159,609 คน เพิ่มขึ้นจากเดือนกันยายน 2565 สูงถึง 43.55% อีกทั้งยังเพิ่มขึ้นจากค่าเฉลี่ยเดือนมกราคม 2565 ถึงกันยายน 2565 สูงถึง 151.36% นอกจากนี้พบว่าช่วงเดือนตุลาคม 2565 นั้นยังมีปริมาณผู้โดยสารขาเข้าจำนวน 1,622,465 คน เพิ่มขึ้นจากค่าเฉลี่ยเดือนมกราถึงกันยายน 2565 ซึ่งมีปริมาณผู้โดยสารขาเข้าเฉลี่ยอยู่ที่ 629,772 คน คิดเป็นสัดส่วนปริมาณผู้โดยสารขาเข้าที่เพิ่มขึ้นสูงถึง 157.63% โดยเมื่อพิจารณาสัดส่วนการเดินทางขาเข้าตามรูปแบบการเดินทางในเดือนตุลาคม 2565 พบว่าทางอากาศมีสัดส่วนการเดินทางสูงสุดคิดเป็น 96.36% รองลงมาคือทางน้ำ ทางถนน และทางรางคิดเป็น 2.05% 0.92% และ 0.67% ตามลำดับ สำหรับปริมาณการเดินทางทางอากาศในเดือนตุลาคม 2565 มีผู้โดยสารรวม 3,031,971 คน โดยเมื่อเปรียบเทียบกับเดือนก่อนหน้าคือเดือนกันยายน 2565 ซึ่งมีผู้โดยสาร 2,125,255 คน พบว่ามีจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้น 96,716 คน คิดเป็นเพิ่มขึ้น 42.66% อีกทั้งหากเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยเดือนมกราคมถึงกันยายน 2565 ซึ่งมีผู้โดยสารเฉลี่ยเดือนละ 29,399 คน จะพบว่ามีปริมาณผู้โดยสารเพิ่มขึ้น 146.62% โดยในเดือนตุลาคม 2565 ยังพบว่ามีการเดินทางเข้าประเทศจำนวน 1,563,263 คน เพิ่มขึ้นจากค่าเฉลี่ยเดือนมกราคมถึงกันยายน 2565 ซึ่งมีผู้โดยสารขาเข้าเฉลี่ยอยู่ที่ 617,672 คน คิดเป็นเพิ่มขึ้น 153.09% เมื่อพิจารณาสัดส่วนการเดินทางรายท่าอากาศยานในเดือนตุลาคม 2565 พบว่ามีปริมาณการเดินทางผ่านท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ 2,261,094 คน คิดเป็น 75% มีปริมาณการเดินทางผ่านท่าอากาศยานดอนเมือง 421,707 คน คิดเป็น 14% และมีปริมาณการเดินทางผ่านท่าอากาศยานภูมิภาค 349,170 คน คิดเป็น 11%